เอาคนมีโชค วังแรงนี่เขาไปหยัง บ้านโพน่ะ
เข้าไปมันพวกแรงบ่
เออเออ
โอ้ยผมไปตามเบิ่งเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาเรียกให้แล้วสมบัติศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะ
กันนั้นแล้วผมก็อยากฮู้คือกันเพราะว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเด้
เออ
ว่ามีคนบอกมาว่าเลขบ้านโพออกมาแล้วศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งว่าซั่น
เอาสร้างมาแต่
เออกันนี่ล่ะมันคาใจผม
เอาตกลงแล้วมันเป็นความจริงไหมนี่
โอ้ยมันโมแมนดิ
เอาบ่แม่นเอาบ่แม่นเขาเจ้าที่เอามาจังไดเลขมาจังไดซั่นไปจังไดมาจังได
แมน มื้อนี้ผมได้เข้าไปถามเบิ่งคักๆแล้ว
อ่า
ไปคุยคักๆแล้วปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังคักๆเอาเลขศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
มันโมแมนตัวเลขที่ว่า ปู่หรือว่าเพิ่นปล่อยออกมา
โอ้เอาแล้วมาได้จังไดบัดนี้เลขศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
ครับ ข้าเจ้าเฮ็ดต้นเงินไป ต้นเงินไปวัด
โอ้ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดต้นเงินไปวัด
แมน
อ่า
อืมบัดนี้ปู่เพิ่นก็ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ คือคือเจริญพระพุทธมนต์คือจังเวลา ปู่เพิ่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่นะมีคนมาเฮ็ดบุญนะ
โอ้หมายหมายหมายถึงว่าบ้านเฮาเอิ้นไปตั้งมงคลยามแลง
แม่นแม่นจังซั่นล่ะ
อ่าหรือว่าไปสวดน้ำเฮียนขึ้นบ้านใหม่จังซี้
แม่นแม่นบัดนี้วิธีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยเพิ่นก็สิมีขันน้ำมนต์แม่นบ่
เออ เออขันแม่นแม่นขันน้ำมนต์
แม่นแล้วเวลาเพิ่นสวดเพิ่นสิเอาเทียน
มีมีมีช่วงหนึ่งสวดสวดมีสวดบทหนึ่งอยู่ที่เขาเจ้ากายเทียนใส่
แม่น เอาเทียนกายใส่ขัน
อ่ากายใส่ขัน
ครับ
เออ
บัดนี้ปู่เพิ่นก็สิสวดแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ น้ำอ่ามนต์พระพุทธมนต์นี่เพิ่นก็สิประพรมให้ญาติโยมมีหยังซี่น่ะแหม
เออ โอ
เออ้บัดนี้ ไอ้ตัวศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเนี่ย ญาติโยมที่เขาเจ้าเพิ่นเข้าไปร่วมในพิธีเนี่ย ไปทำบุญกันเนี่ยเพิ่นไปเบิ่งไอ้น้ำตาเทียนที่มันย่อยลงขัน
โอ
เอ้อ
มันน้ำตาเทียนที่มันย่อยลงขัน
ครับ
แล้วก็ตีกันไปต่างๆหน้าๆแล้วมโนไผมโนมันมันต่อไป
แม่นมโนไผมโนมันบัดนี้พอไอ้หนึ่งศูนย์กับหนึ่งนี่หลายๆคนมามโนตรงกัน
โอ้ โอ้มโนมาเป็นเป็นอาที่เป็นศูนย์หนึ่งเด้อหนึ่งหนึ่งเด้อจังซี่มามโนมาตรงกัน
แม่น มโนมาตรงกัน
เอาง่ายๆว่าเลขขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์นี่ล่ะ
ครับ
อืมที่จริงปู่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ให้เลขตัวสั่นคันว่าของฉัน
อันนี้ล่ะผมอยากสิแก้ข่าว
อ่าอ่า
หลังจากมื้อนี้ที่ไปคุยเบิ่งคักๆแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าปล่อยออกมาว่าเลขบ้านโพบ้านโพบ้านโพ
อ่าอ่า
ไอ้ตั้งแต่แรกๆแม่นบ่ครับ
ตั้งตั้งเอาง่ายๆตั้งแต่งวดแรกงวดใดมา
แม่นที่มีคนบอกว่าเลขบ้านโพบ้านโพน่ะนะ
เออ อ่า
มันบ่แม่นว่าปู่ปล่อยเลขดิบ่ได้ว่าปู่ให้เลขดิ
โอ้
ปู่เพิ่นเป็นสายปฏิบัติ
โอ
ครับมื้อนี้โอ้ไปคุยกันแบบคักๆเออก็เลยสอบถามแบบ
้
ลึกๆอีหลี
โอ
เอ้อมานี่มันเป็นจังซี่
เลขที่มามาจังไหนกันน่ะก็เลขที่มานี่บ่กับปู่บ่ได้มาเขียนมาบอกหรอกที่บ่ได้มาเขียนให้เป็นตัวยงลงโยงเก่งบ่แม่น
กะ บ่ ที่จริงบ่แม่นว่าซั่น บ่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 
อืม
คือเกิดจาก พิธีเจริญพระพุทธมนต์นี่ล่ะ
โอ้น้ำตาเทียนย่อยปอกๆลงไปนี่
แม่น
แล้วบัดนี้มันมาล่องงองๆแล้วแต่ไผสิตีจังได
แล้วแต่ไผสิตี
มโนไผมโนมัน
มาโนไผมาโนมัน
โอ้ที่จริงแล้วตั้งหลายงวดที่ผ่านมานี่จะเกิดจากอ่าผู้เจริญพระพุทธมนต์เฮ็ดเลขขันน้ำมนต์ไว้ หลังจากที่ อ่าไทบ้านไทซองไปเบิ่งเห็นตรงกันว่าว่าตัวนั้นตัวนี้ก็
เออ ครับ เออแม่นแม่นแม่น
ซื้อเอาจังซี่
ตอนเจริญพระพุทธมนต์แม่นบ่ปู่ก็สิสวดมนต์แม่นบ่
อืม อืม
สวดมนต์แล้วก็เพิ่นก็สิ อ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังอ่ะสวดมนต์แล้วก็ อธิษฐานจิตหรืออิหยังของเพิ่นนั่นล่ะเพื่อที่สิอ่าโปรดภาย
เอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาที่ เป็นบารมีเพิ่นนั่นล่ะวันต่อไป
แม่นแม่นเป็นบารมีเพิ่น
เป็นบารมีเพิ่นญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานนั่นน่ะ
มาร่วมบุญนำกัน
มาเบิ่งขันน้ำมนต์นั่นน่ะตีเป็นตัวนั้นตัวนี้บังเอิญไปตีเป็นตัวเดียวกัน
เออ หลายๆคน
เลขเพิ่นเลยถือ
แม่น
เลขในขันน้ำมนต์บ่แม่นเลขเพิ่นเลขในขันน้ำมนต์เลยถืออันนี้เป็นบารมีเพิ่นเด้
เออ เหลียวเห็นอันเดียวกัน
เออ
แม่นครับเป็นไปได้เลยอันนี้
เออ เออเพราะว่าเพิ่นเป็นสายปฏิบัติเนาะอันนี้
ปู่เพิ่นเป็นสายปฏิบัติปู่เพิ่นธุดงค์มาจักว่าจักปีแล้ว
อืม เออเออ
บาดนี้ พ่อ เพิ่นมาแม่นบ่
เออ
เพิ่นก็มาอยู่นี่เพิ่นก็คือมีจิตใจอยากเฮ็ดอยากสร้างแต่ว่าถามว่าปล่อยเลขบ่
เออ
มันเป็น อ่าอย่างอะหยดน้ำตาเทียน ขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์ว่าซั่น
เออซื่อๆเนาะ
ซื่อๆเอ้า
อืมโอ้ทำ
เมื่อนี้คุยกับคักแล้ว
ทำนั่น
คนเข้าใจผิดมาล่ะตั้งแต่โดนแล้วดินี่แหม้
โอ จังว่าเนาะอื
ป๊าดซั่นดอกโอ้
ม
บาดนี้
จังว่าได้มีได้ไปคุยกับเพิ่นบ่มื้อนี้คุยคักๆแล้วที่จริงแล้วเป็นซั่นบ่
แม่นคุยคักๆเลยมื้อนี้ได้คุยคักๆเลย
อ่า อืมที่จริงแล้วเป็นเลขเอ่อน้ำตาเทียน
น้ำตาเทียน
แต่ว่าโอ้ก็แต่คันสิเว้าเลขน้ำตาเทียนที่เพิ่นเฮ็ด
อืม
หลายๆงวดมา มาถือต่อกันมาหลายๆงวดนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็บ่มาแปลความให้ดอกว่าเอออยู่ในขันนี่เป็นเลขนั่นเลขนี่เราบ่ได้ว่า
โอ้ย บ่ตัวเราเฮ็ดขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จ
เออ
เพิ่นก็เข้ากุฏิไปปฏิบัติกรรมฐานของเพิ่นต่อ
โอ
เพราะว่า
้
คือปู่เนี่ยเพิ่นปฏิบัติบ่ได้ขาดเด้
โอ
ตั้งแต่
้
มาหลายๆคือ เจริญกรรมฐานเพิ่นก็เฮ็ดปฏิบัติอยู่ตลอด
อืม อืม
นี่ล่ะผมว่าอีกอันนึงที่ว่า บารมี
เออ
เฮ็ดให้ว่าคนที่ไปนำกันหลายๆคนเนี่ย
เออ
ได้บารมีปู่
เออ
เออบัดนี้ก็เลย
ก็ก็เลยมีโชคมีชัย
ก็เลยมีโชคมีชัย
เนี่ย
มาเห็นตรงกัน
อืม
เอ
ว่าเปลี่ยนไปได้เปลี่ยนไปได้เปลี่ยนไปได้เนาะเปลี่ยนไปได้เอ
อก็เลยว่า ครับเอ้าถ้าพระเพิ่นปฏิบัติจริงเพิ่นปฏิบัติชอบปฏิบัติอย่างแท้เพิ่นก็สิมีบุญบารมีตัวบัดนี้บุญบารมีก็สิ
อ อืม
แผ่มาฮอดผู้ไปอันนี้เด้
ครับ อืม
คนที่ไปร่วมบุญเนี่ย
อ่า
ก็คือไปเพิ่งใบบุญเพิ่นน่ะง่ายๆ
จะ ไปเบิ่งใบบุญเบิ่งเนาะเบิ่งบารมีปู่หั่นน่ะไป
ครับ แม่น แม่นแม่น
เอ้า บาทนี้เนาะก็มาสรุปได้แล้วว่าตัวเลข
ครับ
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่มาจากไหน
หนึ่งหนึ่ง ครับ
เออ
ก็คือหยดน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์พิธีเจริญพระพุทธมนต์
ของปู่
ของปู่
อ่าโดยที่จริงแล้วปู่เพิ่นก็บ่ได้ปล่อยเลขปล่อยเบอร์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ
โอ้ยเพิ่น ครับ
เอาง่ายๆว่าไทเฮาไทบ้านไทซองหมู่นี่มโนเอาเบิด
มโนกัน
<laughs> เออเอาก็เข้าใจตามนั้นนะครับเอฟ
โอ้
ซี เด้อเพราะว่าฮกก็เข้าไปหาปู่มา
จังหวะ เออ
เนาะเข้าไป
ครับ
คุยแต่กับปู่บ่คือมีผู้ใดแน่อยู่ในหั่น
ก็มีญาติญาติโยมที่เป็นเป็นกรรมการวัดล่ะที่เพิ่นมาปฏิบัตินำปู่นั่นล่ะ
โอ
เพิ่นก็ปฏิบัติอยู่นำกันเพราะว่ายามมื้อคืนเพิ่นก็สิปฏิบัติกันบ่ยามมื้อแลงจังซี้นะค้รับทุกวันพระวันศีลหรือว่าถึงแม้ว่าวันศีลแต่ว่าคนที่เขาเจ้ามักปฏิบัติเขาเจ้าก็เข้าไป
้ โอ อืม อืม
นุ่งขาวห่มขาวอยู่ในหั้น
โอ้คันสมมุติว่าผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นอยากมาสร้างวัดสร้างหยังว่าซั่นเพิ่นเขาอยากเข้าไปขอเบิ่งขันน้ำมนต์น้ำมันจังจังสิปู่ให้เบิ่งบ่คือความหมายถ้าถ้าเข้าไปฮอดไปถึงแล้วจังซี้
คันเพิ่นเฮ็ดพิธีอ่าขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยผู้ใดสิอยากไปเบิ่งไปส่องสิไปตีไปอ่านเอาจั่งใดก็แล้วแต่
แล้วแต่
ครับ
ปู่บ่เกี่ยว
โอ้บ่เกี่ยวอันนั้นคือบุญไผบุญมัน
เออบ่เกี่ยวตัวแรกบ่ตีให้พร้อม
แม่น
โอ้อยากเชื่อแล้วแต่
บุญวาสนาไผมันแม่นสิเป็นจั่งซั้น
วาสนาไผซ่ามันโลด เออ แล้วก็สันมันพวกก็ถือวัดบ้านส่วนตัวซั่นเนาะ
แม่น
อ่าก็แปลว่าถือแต่ผู้เข้าไปไปวัดเข้าไปได้ไปซ่องขันหัน
แม่น ครับ
ได้มาคุยกันว่าเออเจ้าเห็นเป็นตัวไหนข้อยเห็นเป็นตัวนี้นั่นว่าล่ะข้อยเห็นเป็นตัวนี้เอาหลายเสียงต่อหลายเสียงเห็นเป็นตัวกันเอ้าเป็นตัวนั้นตัวนี้เนาะยังเห็นว่า
เออ ครับ เขียนบอกกัน
เออผลสุดท้ายก็คือยังสั้น
เออโอ้สันดอกเอ้า
อืม เอา
คักๆก็เลยเออ
ครับได้
ฮู้ละลึกละบาดนี้ของแท้ของจริงเป็นจั่งซี้
อืม อ่าก็ขอประกาศขอประกาศนะครับ
นั่นล่ะ ครับ
ให้ชัดเจนณตรงนี้เวลานี้นะครับก็ขอแจ้งข่าวในตอนนี้นะครับว่าปู่อ่าบ้านโพ
ครับปู่พ่อ
เพิ่นบ่ได้ปล่อยตัวเลข
เพิ่นบ่ได้ปล่อยตัวเลข
อืม
ครับ
ไม่ได้ปล่อยตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าอ่าเพียงแต่เป็น
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
ครับเพื่อผู้ใด
ขันน้ำมนต์ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้บ่ว่าสิมานั่งเฮ็ดเอาเลขหยอดโป๊กๆโป๊กเอาเลขบ่แม่น
เอา แล้วแต่มันสิหมุนไปไสเนาะของเอาวางไว้โลด
บ่คือเป็นสิบ่ได้มานั่งตั้งใจหยอดโป๊กๆโป๊กเอาเลขบ่แม่นจังซั่น
บ่บ่แม่นจั่งซั้นเดะ
โอ้มีพิธีสวดพิธีหยังเพิ่นค่อยเฮ็ด
แม่นเพิ่นก็เอาขันเอาเทียนวางไกลขันโลดแหล้วเอาไม้พาดแม่นบ่เอาเทียนวางกายแล้วแต่มันสิไหลไปไส
อืม เออ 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 เออ
เออบัดนี้ผู้ตาดีผู้เขาเจ้ามีบุญเขาเจ้าเพิ่นไปตีถูกซะบาดนี้ก็เลยเป็นจั่งซั้นเออ
อืม เออเออเป็นจังซั่นเนาะ อืมอืมอืม
หลายต่อหลายคนแล้วก็ไปเขียนบอกกันบาดนี้
เออ
เอา
เอาจั่งซั่นตัวเนาะ
ครับผม
เออจังว่าว่าห้วย คนมีโชค คนมีโชคนี่จังไดคือนั่นเนาะคือเขาไปหา ปู่วัดบ้านโพธิ์ยังมาแรงเนาะเขาไปคุยหยังกันเนาะไปวันสิไปหยังซั่นดอกที่ มาได้แท้ไปสอบถามศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
แม่นไปสอบถามศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่แหละว่ามีที่ไปที่มาจังได
เนาะ เออ โอ้
อ่า
ปู่ให้แล้วบ่ยังสินะที่
ครับ
บัดไปพันปู่พันว่าเอาข่อยบ่ได้ให้เลขให้เบอร์จักเที่ยนะที่ โอ้มันเปลี่ยนจังซั่น
ครับ
ข่อยก็เขาเจ้าไปเบิ่งเอายุขันน่ะข่อยบ่เกี่ยวเด้เออวางซั่นเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็
เข้าใจตรงกันเนาะ
เออเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกันเปลี่ยนซั่น
ครับ อืม
เอาก็ ก็ให้ปู่สั่งวัดสั่งว่าเพิ่นให้แล้วให้ทั่วรัวดีให้เร็วๆก็แล้วกันเนาะก็เพราะว่า
ครับ ครับ
อันนี้คาเทีย ผู้เพิ่น
มีจิตศรัทธาครับ
ใจบุญสุนทานมีกิจท่าเพิ่นก็สิมาเฮ็ดมาสร้างนำ
ครับ
เออ อันนี้ก็ ถามว่าเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่
ครับ
เป็นเลขที่มาจากวัดบ้านโพธิ์จริงบ่
ครับ
แม่นบ่
ครับ
บ่เป็นเลขวัดบ้านโพธิ์เป็นเลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
เป็นเลขขันน้ำมนต์แต่ว่าขันน้ำมนต์นี่บ่มีเจตนาว่าสิเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดเอาเลข
แม่น
แม่นบ่บ่แม่นว่าสิมานั่งย่อยพกๆเอาเลขบ่แม่น
แม่น เพิ่นบ่ได้จับเทียนดิ
บ่ได้จับเทียนแม่นคันคันคันเฮ็ดเอาต้องจับเทียนแม่นบ่
เออ แม่นเพิ่นบ่ได้จับเทียนเทียนนี่คือวางกายปากขันไว้โลดดิ
อ่า อ่า โอ้เป็นซั่นเนาะ
แม่น
เออๆเอาเอาเอาโอเคโอเค อ่าจังซั่นก็คลิปนี้ก็สิยุติไว้ส่ำนี้เท่านั้นเนาะเฮาก็ได้ความชัดเจนในอ่า
ครับ
ว่าตัวเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมาจังไดแล้วอ่าเอฟ
ที่ไปที่มา ครับ มาจั่งใด
ซี ฟังแล้วก็เข้าใจตามนี้เด้อครับพ่อพี่น้องเด้ออ่า อ่าลางคนเพิ่นว่าเอาเจ้าตกข่าวเลยเด้ว่าซั่นนี่บ่สาเหตุเจ้าได้แล่นไป
<laughs> นี่ล่ะสาเหตุที่ได้แล่นไป
เจ้าตกข่าวเลยเด้แต่เขาได้แล้วนี่เลขวันโพน่ะที่
ครับ ครับ
ที่จริงแล้วบ่แม่น
อืมบ่แม่นบ่แม่น
อืม
ครับ
อ่าเนาะ เอาเอาซั่นล่ะมันก็ เวลาก็โดนพอสมควรแล้วเด้